เพชรเอากระท่อมาให้นะลูกหละ สิเก็บในยาง เอากระท่อกระตามาให้นะ เก็บในบักยางนะคะ เก็บเม็ดยางพารา เก็บในมะยาง เราก็จะหาเอาแต่เม็ดงามๆ นี่ ได้แล้วก็จะเก็บลงกระทอแบบนี้ ลงถัง มันก็จะมีบางอันที่มันเป็นเม็ดแล้ว ก็จะเก็บเอาแบบนี้ ก็หาเอาแต่หน่วยงามๆ นี่นะคะ นี่เลย โอ้โห สวยๆ เยอะมาก จากที่เรากรีดเรียบร้อย วันนี้จะเอาไปขาย ส่วนนี้ไปขาย เราก็จะเก็บเม็ดมัน นี่นะคะ เม็ดมัน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย หาเอาแต่อันสวยๆ นี่เลยนะคะ เต็มไปหมด วันนี้กรีดยางแล้ว นี่นะคะ เก็บเม็ดยาง เรียบร้อย ปลูกมา 5 ปี ต้นทุเรียน นี่เลยค่ะ นี่เลย เยอะเต็มไปหมด แต่ว่ามันจะมีทั้งเก่าใหม่ เราจะเลือกเอาแต่อันที่มันสวยๆ เม็ดใหม่นะคะ จริงๆ เยอะนะ นี่ มีแบบนี้ด้วย ก็จะงามๆ หน่อย เยอะอยู่ เก็บเอาไปขายนะคะ เรากรีดยางแล้ว วันนี้จะเอายางไปขาย ก็เลยต้องมาเก็บหน่วยมัน นี่ค่ะ สวยอยู่ เลือกเอาเฉพาะที่มันเม็ดใหม่ เต็มไปหมดเลย นี่คือถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ สวยงาม ตอนเช้าไม่มีแดด นี่เลย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย